สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้ได้เวลาของรายการเปิดจอรอเทรด ลงทุนง่ายๆค่ะปลายนิ้วเจอกันวันพุธนะคะกลางสัปดาห์กันแล้ว ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อยู่กับแพรวศินีนาสวัสดิ์ภูลและทีมงานค่ะ เช่นเคยนะคะ เราจะเกาะติดบรรยากาศการลงทุนแล้วก็อัปเดตบรรยากาศการลงทุนในช่วงเปิดทำการเป็นประจำทุกวัน อย่างวันนี้ตลาดหุ้นไทยนะคะเปิดมาเช้านี้เปิดเรียบร้อยแล้วค่ะ ดูเหมือนว่าสัญญาณก็จะอ่อนแรงลงนะคะ เทียบจากช่วงวันสองวันที่ผ่านมา ติดลบไปประมาณ หนึ่ง จุดกว่าๆอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบสี่ หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า จุดราวๆนี้ ซึ่งภาพนี้ก็ถือว่าสอดคล้องกันกับตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐ แล้วก็ตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชีย ซึ่งส่วนใหญ่เปิดมาก็ลบเช่นเดียวกันนะคะอย่างที่เราตามตลาดกันมาแทบจะทุกวันเนี่ยก็พอจะเห็น mood and tone แล้วก็พอจะทราบถึงปัจจัยกันอยู่ เพราะตอนนี้ปัจจัยอะไรใหม่ๆก็ยังไม่ได้มีค่ะคุณผู้ชมวอลุ่มการซื้อขายก็ไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่นัก แน่นอนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับตลาดตอนนี้เมื่อวานก็เป็นข่าวหนึ่งวันนี้ก็อาจจะซึมซับกับปัจจัยที่เกิดขึ้นในระหว่างวันนะคะ ในฝั่งของสหรัฐเองค่ะดาวโจนส์ก็เพิ่งจะแตะ สองหมื่นหกพัน จุดไป สองหมื่นแปดพัน จุดไป แต่ว่าก็เริ่มมีแรงเทขายทำกำไร เพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจที่ประกาศออกมาล่าสุดก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ว่าด้วยเรื่องของความเชื่อมั่นผู้บริโภคสหรัฐที่ยังคงปรับตัวร่วงลง สอง เดือนติดก็เลยไป ลดทอนความเชื่อมั่นของนักลงทุนที่มีก่อนหน้านี้เกี่ยวกับเรื่องความคืบหน้าของโควิด สิบเก้า ทำให้ดัชนีดาวโจนส์ปิดติดลบไปราวๆ หกสิบ จุด แต่ว่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แล้วก็ NASDAQ ยังคงร้อนแรงนะคะ เพราะว่าหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ย เรียกได้ว่าเป็นสตาร์ที่มาแรงมากๆเลยสำหรับฝั่งของสหรัฐนะคะ ดีดตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่วนบ้านเราเองค่ะตอนนี้ก็คงจะต้องจับตาหลายๆปัจจัยด้วยนะคะ แล้วก็ปัจจัยในภาพใหญ่ก็จะมีการประชุมที่แจ็คสันโฮลนะคะ นี่ก็เป็นปัจจัยที่จะเกิดขึ้นในช่วงปลายสัปดาห์ เพราะฉะนั้นระหว่างนี้เนี่ยนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็มองว่าตลาดอาจจะเคลื่อนไหวในกรอบค่อนข้างแคบนะคะ กรอบหรือภาพใหญ่ๆก็แถวๆนี้ค่ะ หนึ่งพันสามร้อย จุด แนวต้านก็ไล่ไปตั้งแต่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ จุด ต้านใหญ่ๆก็คือ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ จุดนะคะแต่จะว่าไปแล้วเนี่ยเราก็พอจะเห็นข่าวดีอยู่บ้างสำหรับบ้านเราว่าด้วยเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจกระตุ้นภาคการท่องเที่ยว ซึ่งก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่นักวิเคราะห์ค่อนข้างจะให้น้ำหนักนะคะท่ามกลางสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่เราอาจจะพึ่งพาต่างประเทศค่อนข้างน้อยเนี่ยก็ต้องหันมาดูกันที่การเติบโตแล้วก็การกระตุ้นจากภายใน อย่างเมื่อวานนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเป็นการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรนะคะก็มีมติเรื่องของการปรับสิทธิพิเศษในโครงการเราเที่ยวด้วยกันซึ่งก็หวังว่าการปรับสิทธิ์ตรงนี้ก็คือการขยายระยะเวลาการให้สิทธิพิเศษของโรงแรมห้องพักจาก ห้า คืนเป็น สิบ คืนช่วยเหลือเรื่องของตั๋วเครื่องบินค่าโดยสารจากเดิม หนึ่งพัน ก็เพิ่มเป็น สองพัน นะคะซึ่งในมุมของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวก็คาดการณ์กันว่าจากการปรับสิทธิ์เรื่องนี้มันน่าจะทำให้ภาพการท่องเที่ยวในบ้านเราเนี่ยมันกระเตื้องมากขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมาหรือเปล่าแล้วนั่นก็จะทำให้บรรดาผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องกับท่องเที่ยวโรงแรมหรือแม้แต่หุ้นท่องเที่ยวที่เราเห็นนะคะว่าช่วงนี้ก็ปรับขึ้นมาบวกได้มากกว่าหุ้นกลุ่มอื่นๆแต่ก็ไม่รู้สุดท้ายแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะนั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงวันสองวันที่ผ่านมานี้ ส่วนประเด็นร้อนที่วันนี้เราอาจจะต้องมอนิเตอร์สถานการณ์เพิ่มเติมค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้ก็มีการประกาศหลากหลายตัวเลขทางเศรษฐกิจนะคะล่าสุดตัวเลขส่งออกออกมาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักแล้วก็เมื่อวานนี้ก็มีการขยายระยะเวลาคงภาษีมูลค่าเพิ่มอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อไปอีกหนึ่งปีจะขึ้นภาษีตอนนี้ก็ดูท่าจะไม่ค่อยไหวนะคะเพราะว่าเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีประชาชนเองก็ไม่ได้มีความเชื่อมั่นเรื่องของหนี้เอ่ยเรื่องของเอ่อความต้องการในการผลิตสินค้าหรือแม้แต่ภาวะการบริโภคภายในประเทศมันก็ยังไม่ค่อยฟื้นเท่าไหร่ซึ่งถ้าดูจากตัวเลขการส่งออกในเดือนกรกฎาคมนะคะที่ติดลบไปประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆกระทรวงพาณิชย์ก็เลยคาดการณ์ว่าทั้งปีนี้เราน่าจะเห็นตัวเลขเป็นลบประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องค่ะต่างประเทศเขาเริ่มจะมีการรณรงค์หรือว่าการประกาศใช้นะคะเรื่องของวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า บ้านเราเองก็มีการเคาะเรื่องนี้เหมือนกันเพราะว่าคณะรัฐมนตรีสัญจรค่ะอนุมัติ หนึ่งพัน ล้านบาทเพื่อหนุนการผลิตวัคซีนเพื่อต้านเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นั่นเองค่ะ ล่าสุดตอนนี้นะคะสัญญาณหรือภาพของตลาดก็ยังคงติดลบอยู่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆไม่ใช่ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ สองจุดสี่แปด จุดนะคือ สอง จุดกว่าๆซึ่งวันนี้หุ้นที่ลงก็จะมีอ่ะปตท.นะคะ เอส ซี ซี เอ โอ ที แล้วก็มิ้นท์คือหุ้นที่เกี่ยวกับโรงแรมที่ขึ้นก่อนหน้านี้ก็ดูเหมือนว่าจะเริ่มมีแรงขายทำกำไรออกมาแล้วเหมือนกันเพราะฉะนั้นมาคุยกับนักวิเคราะห์กันหน่อยดีกว่าค่ะว่าประเมินสถานการณ์วันนี้แล้วก็มีคำแนะนำด้านการลงทุนอย่างไรติดตามช่วงนี้กันเลยกับหุ้นเด็ดรอบวันค่ะ เป็นประจำทุกวันพุธนะคะคุณผู้ชมหุ้นเด็ดรอบวันเราจะพูดคุยกันค่ะกับคุณสุโชติ ธีระวรรณรัตน์นะคะผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบล เค จี ไอ ประเทศไทยอยู่ในสายแล้วคุณสุโชติสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้ประเมินภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นไทยว่ายังไงแล้วก็มีคำแนะนำนักลงทุนยังไงคะ
ครับ วันนี้ภาพรวม SET Index น่าจะเป็นการลักษณะของ sideway แคบๆนะฮะ แล้วก็
ค่ะ
wait and see ถามว่าทำไมถึงเป็นลักษณะนี้เกิดขึ้นนะครับ ก็คือผมเชื่อว่านะครับ ตอนนี้นักลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยคงจะรอนะฮะการแถลงสุนทรพจน์ของประธานเฟดในการสัมมนาประจำปีที่แจ็คสันโฮลในวันพรุ่งนี้นะครับ ซึ่งเป็นงานใหญ่นะฮะ แล้วก็ทุกปีเนี่ย ตลาดหุ้นเนี่ยจะจับตาดูเนื่องจากว่าจะมีการแถลงในเรื่องของทิศทางนโยบายการเงินของเฟดในระยะถัดไป นะครับก็เลยทำให้ตลาดหุ้นไทยในวันนี้รวมถึงตลาดหุ้นในภูมิภาคเนี่ยน่าจะเป็นลักษณะการ sideway เพื่อรอนะฮะรอการแถลงของทางเฟดที่แจ็คสันโฮลมากกว่านะครับสำหรับปัจจัยอื่นๆนะฮะปัจจัยอื่นๆอาจจะทำให้ตลาดหุ้นไทยเนี่ย หยุดลงได้นะฮะหยุดลงได้บ้างเช่นกันนะครับก็อาจจะมีข่าวบวกในเรื่องของ ที่ประชุมครม.สัญจรเมื่อวานนะครับอันนี้ก็ขยายมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศนะครับแล้วก็มีการส่งสัญญาณนะครับว่าในเดือนตุลาคมนี้เนี่ยอาจจะเริ่มพิจารณานะฮะในเรื่องของการเปิดให้นักท่องเที่ยวต่างชาติผู้ป่วยต่างชาติเนี่ยเดินทางเข้าไทยได้แบบมีเงื่อนไขนะครับตรงนี้ก็อาจจะทำให้เริ่มเป็น
ค่ะ อืม
sentiment ที่เข้ามาดีบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่าวันนี้เองเนี่ยหุ้นในกลุ่มท่องเที่ยวก็เริ่มมีแรง take profit เช่นกันนะครับเป็นลักษณะของการ sell on fact นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับ SET Index อย่างที่บอกก็จะเป็นลักษณะการ sideway ออกข้างซะมากกว่านะครับโดยนะฮะกรอบแคบๆนะครับสำหรับวันนี้นะฮะแนวรับแรกใกล้ๆใกล้จะลงมาถึงแล้วนะฮะบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสิบ นะครับหนึ่งสามหนึ่งศูนย์แล้วก็ถัดไปคือ หนึ่งพันสามร้อย จุดในส่วนของแนวต้านนะครับในส่วนของแนวต้านจะมีอยู่สองแนวด้วยกันแนวแรกนะครับหนึ่งสามสองห้าถัดไปก็คือหนึ่งสามสามห้านะครับ
อืม ค่ะ ซึ่งสัญญาณตรงนี้การแกว่งตัวในกรอบแคบๆตรงนี้เพื่อรอผลการประชุมจากแจ็คสันโฮลเนี่ยหุ้นท่องเที่ยวที่เคยขึ้นก็อาจจะมีแรงเทขายทำกำไรลงมาบ้างวันนี้หลายกลุ่มก็ลง คุณสุโชติแนะนำนักลงทุนยังไงสำหรับคนที่เอ้ยจังหวะนี้เราจะเลือกหุ้นยังไงมันยังพอมีตัวไหนให้เก็งกำไรได้ไหม
ครับ ครับก็ถ้าสังเกตอย่างหนึ่งนะครับในช่วงตั้งแต่การรายงานผลประกอบการไตรมาสที่สองหุ้นที่ผลประกอบการดีๆนะครับผลประกอบการไตรมาสสองออกมาดีเนี่ยที่เป็นลักษณะ
ค่ะ อืม
growth stock เนี่ยถูกขายทำกำไรเยอะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีแรงเป็นลักษณะของ sector rotation หมุนไปหาหุ้นที่เป็น value stock หุ้น laggard stock นะครับแต่สุดท้ายแล้วนะครับผมเชื่อพอเข้าสู่เดือนกันยายนเนี่ยนักลงทุนจะกลับเข้ามาอีกรอบหนึ่งก็คือหาหุ้นที่ผลประกอบการไตรมาสที่สามดี
อืม
นะครับก็คือยังไงก็หนีไม่พ้นนะครับต้องกลับมาหาผลประกอบการอยู่ดีเพราะว่าหุ้น value stock เนี่ยผลประกอบการไตรมาสที่สามยังไม่ดีกันอีกเยอะเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับยกตัวอย่างอย่างหุ้นในกลุ่มกลุ่มธนาคารพาณิชย์กลุ่ม
อืม
ท่องเที่ยวนะไตรมาสที่สามยังไม่เห็นภาพการฟื้นแบบชัดเจนมากนักนะครับคงจะเป็นลักษณะการค่อยเป็นค่อยไปมากกว่าเพราะฉะนั้นหมุนกลับมาหาหุ้น growth stock ที่แนวโน้มไตรมาสที่สามดีนะครับตรงนี้ก็คงจะเป็นธีมหลักในช่วงของเดือนกันยายนนะครับ
พอจะมี guideline สักนิดไหมคะว่ามีตัวไหนเข้าแก็บบ้าง
ครับก็ top pick นะครับวันนี้ผมเลือกเป็นหุ้น บี อี เอ็ม นะฮะ บีอี
อืม
เอ็ม นะครับตัวรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ
ค่ะ
story หลักนะฮะสองเรื่องนะครับอันดับแรกก็คือผลการดำเนินงานเป็น V-shape นะครับไตรมาสที่สามนะครับน่าจะเห็นการฟื้นตัวแบบ V-shape ขึ้นไปนะครับเพราะว่ากลับมาเดินรถปกติจำนวนผู้โดยสารกลับมาเป็นปกตินะครับแล้วก็อีก story หนึ่งนะครับที่ผมหยิบยกขึ้นมานะครับก็จะเป็น catalyst ในเรื่องของการประมูลโครงการรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สีส้มตะวันตก นะครับซึ่งล่าสุดนะฮะล่าสุดมีการแก้ไขร่าง ที โอ อาร์ ใหม่แล้วก็เพิ่มคะแนนด้านเทคนิคเนี่ยทำให้กลุ่ม ซี เค กับ บี อี เอ็ม ที่ยื่นประมูลด้วยนะครับก็คงจะเริ่มมีโอกาสความน่าจะเป็นมากขึ้นนะจากเดิมเนี่ยความน่าจะเป็น เท ไปทางกลุ่ม บี ที เอส กับ สเต็ก นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยก็ทำให้ความน่าจะเป็นหมุนมาทาง บี อี เอ็ม กับ ซี เค มากขึ้นนะครับอันนี้เป็น story ที่หนึ่งถัดไปนะครับอีกกรณีหนึ่งถ้าแพ้การประมูล
ค่ะ
นะฮะไม่เป็นไรนะครับ บี อี เอ็ม เนี่ยจำนวนผู้โดยสารก็จะเพิ่มเข้าสู่ระบบหลักที่เป็นรถไฟฟ้าใต้ดินของ บี อี เอ็ม อยู่ดีนะเพราะฉะนั้นผมมองว่า บี อี เอ็ม เนี่ยไม่ว่าจะชนะประมูลหรือแพ้ประมูลก็เป็น win-win situation ทั้งคู่นะครับก็เลยมองว่าสถานการณ์ตอนนี้ก็น่าจะสอดรับด้วยนะครับผลประกอบการไตรมาสที่สามก็น่าจะดีนะครับสำหรับตัว บี อี เอ็ม นะครับเป้าพื้นฐานอยู่ที่ สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบ ในส่วนของแนวรับนะครับ
ค่ะ
เก้าหนึ่งห้า นะครับ เก้าหนึ่งห้า เป็นแนวรับแล้วก็รับถัดไปนะครับเราให้เป็นจุด stop loss ด้วยคือ เก้า บาทในส่วนของแนวต้านนะครับ เก้าสามห้า เป็นต้านแรกถัดไปก็คือ เก้าหกศูนย์ นะครับ
โอเคค่ะ คุณสุโชติวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก็ใครที่รอช่วงนี้อยู่วันนี้ก็น่าจะได้ guideline ไปนะคะสำหรับคำแนะนำหรือว่าหุ้นเด็ดที่ก็อาจจะต้องอิงกับเรื่องของทิศทางผลประกอบการที่มีแนวโน้มจะดีขึ้น ภาพการแกว่งตัวของตลาดก็อาจจะไปไหนมาไหนได้ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะคะรับต้านห่างกันแค่สิบจุดเท่านั้นเองก็ต้องเลือกหุ้นเป็นรายตัวไปนะคะไม่รู้จะเลือกยังไงก็ดูรายการของเราก็ได้ค่ะแล้วก็เอาข้อมูลตรงนี้ไปประกอบการพิจารณาตัดสินใจด้านการลงทุนนะคะวันนี้โฟนอินกันแบบสามสายรวดเลยค่ะคุณผู้ชมเราคุยกันเรื่องหุ้นไปแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าจะกลับมาคุยกันเรื่องทองคำนะคะแล้วก็มีโอกาสพูดคุยกันกับผู้บริหารของบริษัทจดทะเบียนผลประกอบการของ Mac Jeans หรือ Mac Group เนี่ยไตรมาสสองอาจจะออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าแนวโน้มในอนาคตจะเป็นอย่างไรต่อนะคะพักกันก่อนสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการค่ะคุณผู้ชมคะต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเรามีโอกาสพูดคุยกันไปรอบหนึ่งนะคะสำหรับสถานการณ์ราคาทองคำซึ่งก็สัปดาห์นี้ก็จะมีหลากหลายปัจจัยที่อาจจะส่งผลต่อทองคำด้วยซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ท้ายๆสัปดาห์ทีนี้พอช่วงกลางสัปดาห์พอดีพอดีมันก็จะเห็นความผันผวนของราคาเกิดขึ้นบ้างเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาทบทวนมาฟังกันอีกรอบหน่อยดีกว่านะคะว่าช่วงนี้จะวางแผนการลงทุนในทองคำกันอย่างไรดีค่ะพูดคุยกันกับคุณเบญจมามาอินนะคะผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์ของ วาย แอล จี อยู่ในสายแล้วคุณเบญสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแพรวค่ะ
เหมือนช่วงนี้ก็จะตุ้มๆต่อมๆกับราคาทองคำนะคะบางทีก็ลงแบบตกใจเหมือนกัน
ถูกต้องค่ะราคาทองคำตั้งแต่วันจันทร์ต่อเนื่องมาจนถึงณขณะนี้จะเห็นได้ว่ายังคงแกว่งตัวในกรอบนะคุณแพรวค่ะมีการขึ้นไปทำระดับสูงสุดในระหว่างสัปดาห์ได้แค่ประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์ในขณะเดียวกันค่ะโลระหว่างสัปดาห์เนี่ยก็ลงมาได้แค่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์เท่ากับว่าสัปดาห์นี้ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ทองคำแกว่งตัวในกรอบที่ไม่มากนักค่ะ
อืม ค่ะ
เทียบกับสัปดาห์ที่แล้วที่เหวี่ยงกันทีละร้อยเหรียญนะคะสัปดาห์นี้เนี่ยกรอบการแกว่งตัวแค่ประมาณห้าสิบเหรียญเท่านั้นเชื่อได้ว่าส่วนหนึ่งตลาดกำลังรอดูความชัดเจนในช่วงปลายสัปดาห์อย่างที่คุณแพรระบุค่ะ
ค่ะ
ว่าธนาคารกลางสหรัฐนะคะจะมีการส่งสัญญาณเรื่องของการเปลี่ยนกรอบนโยบายเงินเฟ้อหรือเปล่านะคะแน่นอนว่าเราจะต้องติดตามถ้อยแถลงของนายเจอโรมพาวเวลประธานเฟดค่ะซึ่งจะเกิดขึ้นในช่วงประมาณ สองทุ่มสิบนาทีของวันพฤหัสตามเวลาไทยค่ะคุณแพรวต้องติดตามนะคะถ้าหากว่ามีการเปลี่ยน
อืม
framework หรือว่ากรอบนโยบายเรื่องของเงินเฟ้อไปเป็นการใช้ อัตราเงินเฟ้อโดยเฉลี่ยนะคะ ซึ่งนโยบายนี้เนี่ยเท่ากับว่าบางช่วงบางตอนในอนาคตเนี่ยตัวสหรัฐอาจจะปล่อยให้เงินเฟ้ออยู่สูงกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยที่เฟดจะยังไม่ขึ้นดอกเบี้ยด้วยนะคะคุณแพรว ซึ่งถ้าหากเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยจะเป็นปัจจัยสำคัญที่อาจจะหนุนทองคำให้มีการปรับตัวสูงขึ้นได้
ค่ะ
ตลาดก็กำลังรอดูนั่นแหละค่ะว่าตกลงแล้วประธานเฟดเจอโรมพาวเวลจะมีการส่งสัญญาณเรื่องนี้หรือเปล่า ถ้ามีทองก็มีโอกาสปรับตัวขึ้น กลับกันถ้าหากว่าไม่มีตลาดจะผิดหวังค่ะ เหมือนกับที่ผิดหวังรายงานการประชุมเฟดนะคะคุณแพรวคะ
ค่ะ อ
เพราะฉะนั้นนักลงทุนืทองคำก็จะต้องจับตาดีๆในช่วงวันพฤหัสค่ะ
ม
ศุกร์ก็มีอีกหนึ่งอีเวนท์ที่เราคุยกันเมื่อวันจันทร์นะคะ ก็คือประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เองเขาก็จะมีการ
ค่ะ
speech ค่ะ เป็นไลฟ์สด จากทำเนียบขาวเลยนะคะ
อืม
จะตรงกับช่วงประมาณ เจ็ดโมงครึ่ง ไม่เกิน สิบโมงตามเวลาบ้านเราในช่วงเช้าของวันศุกร์ค่ะ ก็ต้องติดตามว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มีการพูดถึงนโยบายต่างประเทศ มีการพูดถึงจีนหรือเปล่านะคะ ถ้าหากว่ามี เรียกได้ว่าวลีเด็ดๆนะคะ ที่ส่งผลต่อสินทรัพย์ หลายๆตัวนะคะ โดยเฉพาะสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำเนี่ย ราคาก็อาจจะผันผวนได้ในช่วงเช้าวันศุกร์ค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ตลาดก็เลยรอดูอยู่นิ่งๆ
อื ม
ใกล้ๆ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญค่ะคุณแพรว
ค่ะ
รอดูก่อนที่จะเลือกทางอีกครั้งหนึ่งในช่วงปลายสัปดาห์ค่ะ
อืม แต่จะว่าไปแล้วสมมุติคนที่อารับความเสี่ยงได้ จะเข้าไปถ้าเห็นราคาแถว พันเก้าร้อย นี่เราควรจะเก็บเลยไหมคะ หรือว่ารอให้สถานการณ์มันชัดเจนก่อนเลือกข้างก่อนว่าจะไปทางไหน
ถ้าเราความเสี่ยงได้น้อยรอให้เลือกข้างก่อนค่ะ เพราะว่า
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญเนี่ยถ้าหลุดเนี่ยก็มีโอกาสที่ทองคำจะปรับฐานลึกนะคะคุณแพรว
อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหลุดก็ไม่ต้องรีบร้อนเข้าซื้อค่ะ
ืม
รอดูการตั้งฐานของราคาแล้วค่อยเข้าซื้ออีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันค่ะ คนที่รับความเสี่ยงได้มาก แล้วก็ต้องการ trading ในระยะสั้นก็จะเห็นได้ว่าสัปดาห์นี้ก็พอมี gap ให้เก็บกำไรได้ค่ะคุณแพรว ก็คือมีการเข้าซื้อในโซนใกล้ๆ
ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญนะคะ อาจจะเป็นในโซน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ยู เอส ดอลลาร์ ที แอล เก็งกำไรในกรอบประมาณ สิบถึงยี่สิบ เหรียญนะคะ ก็คือถ้าหากเกิดการดีดตัวขึ้น ราคาไม่ผ่านโซนแนวต้านประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ก็ขายทำกำไรไปก่อนนะคะ ในขณะเดียวกันค่ะ
อืม
ถ้าหลุด หนึ่งพันเก้าร้อย ก็แนะนำ stop loss อีกเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเป็นแนวสำคัญนะคะ ยกเว้นว่าถ้าทองเนี่ยทะลุผ่าน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ต้นๆไปได้
ค่ะ
จะมีทิศทางเชิงบวกมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่รับความเสี่ยงได้มากอาจจะ trading ในกรอบ สิบถึงยี่สิบ เหรียญนะคะ เข้าซื้อใกล้ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญ stop loss หนึ่งพันเก้าร้อย รอขายประมาณใกล้ๆประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก นะคะ ใครที่รับความเสี่ยงได้น้อย
อืม ค่ะ
รอดูเลยค่ะว่า ผลการประชุมตัวเรื่องของเฟดนะคะ จะมีการส่งสัญญาณไหม
ค่ะ
แล้วค่อยเข้าตลาดอีกครั้งหนึ่งในช่วงสัปดาห์หน้าค่ะ
โอเค ชัดเจนมาก ๆ ในแง่กลยุทธ์และคำแนะนำ ขอบพระคุณมาก ๆ นะคะ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อ่ะ ก็ขึ้นอยู่กับระดับความเสี่ยงที่เราสามารถรับได้นะคะ รับความเสี่ยงได้น้อยตอนนี้ก็อาจจะรอไปก่อนให้สถานการณ์ความชัดเจนมันเกิดขึ้นเลือกข้างก่อนว่าจะไปทางไหนจะขึ้นหรือจะลง แต่ว่าถ้าใครที่รับความเสี่ยงได้อยากจะเก็งกำไรมันยังพอมีแก็บอยู่ก็จับตาแนวรับแนวต้านที่ทาง วาย แอล จี ให้ไว้นะคะ ซึ่งเช้านี้ราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ในบ้านเราเนี่ยราคาก็ปรับตัวลดลงประมาณ ห้าสิบ บาทต่อบาททองคำค่ะ เอาละค่ะอย่างที่เกริ่นไว้นะคะ เราจะมีโอกาสพูดคุยกันกับผู้บริหารบริษัทจดทะเบียนค่ะ นั่นก็คือ Mac Group นั่นเองนะคะ มาฟังกันว่าแนวโน้มการเติบโตในอนาคตเนี่ยจะเติบโตไปอย่างไร ท่ามกลางกระแสหรือความสงสัยว่าเอ๊ะภาพรวมของอุตสาหกรรมเสื้อผ้าเนี่ยมันยังจะไปต่อได้มากน้อยแค่ไหน เพราะเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวติดตามช่วงนี้กันเลยกับเงินงอกเงยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะพูดคุยกันค่ะกับคุณชนัญญารักษ์เพชรรัตน์นะคะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Mac Group จำกัดมหาชนนะคะ อยู่ในสายแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแพรว
ค่ะ ก็คงจะต้องให้ wrap up หน่อยสำหรับภาพรวมผลการดำเนินงานในช่วงที่ผ่านมาเป็นอย่างไรก่อนที่จะไปคุยกันต่อในเรื่องของอนาคตค่ะ
ค่ะก็ภาพรวมการดำเนินงานนะคะของงวดบัญชีเราคือ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีนี้นะคะเราเพิ่งปิดปีไปเมื่อเดือนมิถุนายน สองห้าหกสาม
ค่ะ
ก็คือเพิ่งปิด คิว สี่ เราไปนะคะบริษัทมีรายได้รวมเนี่ย สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ล้านบาท
อืม
ซึ่งลดลงนะคะ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราเทียบกับปีที่แล้วเพราะเราผ่านวิกฤตโควิดมานะคะ
ค่ะ
โดยเป็นกำไรสุทธิอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ด ล้านบาทอันนี้มีการเติบโตอยู่ สามสิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะเมื่อเทียบกับปีก่อน ซึ่งคิว
อืม
สี่ เนี่ยนะคะเราเจอสถานการณ์โควิดซึ่งทุกคนก็ทราบดีว่ามันต้องมีการปรับตัวเพื่อแก้ไขสถานการณ์ให้ทันเวลาเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เราอยากจะใช้คำว่า resilient นะคะว่าเราเนี่ยค่อนข้างจะยืดหยุ่นนะคะแล้วก็ดำเนินธุรกิจใน คิว สี่ ได้โดยที่ไม่ขาดทุนนะคะ เรามีความพร้อมในเรื่องของ Digital Strategy แล้วก็มีศักยภาพในการผลักดันยอดขายออนไลน์เนี่ยให้ได้เติบโตได้เร็วขึ้นกลายเป็นเราเติบโตออนไลน์ได้ถึง
ค่ะ
หนึ่งร้อยสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในช่วง คิว สี่ ที่ร้านค้าเราโดนปิดหมด
อื
ขณะเดียวกันเราก็
ม
ทำผลิตภัณฑ์ใหม่ออกมาเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคซึ่งช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงหน้ากากเราอาศัยว่าเรามี supply chain มีฐานการผลิตมีช่องทางการจัดจำหน่ายออนไลน์เราก็เลยเลือกผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ผู้บริโภคให้เราได้มีรายได้มี liquidity เข้ามานะคะ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยในระหว่างที่เราทำการผลิตทำการจัดช่องทางเราก็บริหารต้นทุนไปด้วยเลยว่าภายในเราต้องกระชับพื้นที่ยังไงให้ liquidity ไม่เสียหาย
อืม
แล้วทำให้เราเนี่ยผ่านวิกฤต คิว สี่ ได้โดยที่ คิว สี่ เราเนี่ยไม่ติดลบ ถึงแม้ว่า store เราจะโดนปิดหมด ส่วนตัวเนี่ยอยากจะบอกว่าภูมิใจในทีมบริหารนะคะเขาปรับตัวเขาแก้ไขเขายืดหยุ่น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ the whole supply chain เราทำให้ คิว สี่ เราเนี่ยสามารถทำกำไรสุทธิได้ถึง สามสิบแปด ล้านบาท แล้วก็เลยทำให้กำไรภาพรวมของปีที่เราปิดบัญชียอดรวม
อืม
สี่ร้อยเจ็ด ล้านเนี่ยเติบโตมาถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์
ค่ะ แน่นอนว่าการเข้ามาของโควิดเนี่ยมันทำให้เราเห็นการปรับตัวและเปลี่ยนแปลงขององค์กรแบบรูปแบบขนาดใหญ่มากๆเลย ต่อจากนี้เนี่ยแสดงว่าความแข็งแกร่งในแง่ของทรัพยากรหรือการปรับตัวของเราย่อมดีขึ้น เราจะเห็นแม็กเนี่ยสามารถเขาเรียกอะไรคะเปลี่ยนได้ได้เร็วมากขึ้นในแง่ของสินค้าหรือว่ากลยุทธ์ในการดำเนินธุรกิจไหมคะในอนาคต
ค่ะ อันนี้เนี่ยเป็นโจทย์ใหญ่สำหรับธุรกิจเรานะคะ แล้วก็เป็นโจทย์ที่ท้าทาย
ค่ะ
เพราะเนื่องจากเวลาเราพูดโควิดเนี่ย มันเป็นอะไรที่สลับซับซ้อน sophisticate ไม่รู้จะจบจะเปลี่ยนเมื่อไหร่นะคะ
ค่ะ
การปรับตัวเป็นเรื่องสำคัญ
อืม
สิ่งที่เราทำเนี่ยเรามาเน้นเรื่อง Digital Strategy เรื่องออนไลน์มากขึ้น แต่กุญแจสำคัญว่ามันไม่ใช่แค่มีช่องทางการขายออนไลน์
ค่ะ
แต่ทำยังไงเราจะถึงเข้าถึงผู้บริโภคได้มากขึ้นนะคะ เราก็ต้องมีการปรับตัวทั้งสองฝ่าย ทั้งฝ่ายเราเองฝ่ายผู้จัดจำหน่าย
อืม
แล้วก็ฝ่ายลูกค้าเองนะคะ เราเป็นทั้งผู้จัดจำหน่ายและฝ่ายผลิต นั้นสิ่งที่เรามองและเป็นกลยุทธ์หลักเราที่เรามองเลยก็คือเรื่องของ customer experience หรือประสบการณ์ลูกค้า ไม่ว่าจะช่วงปกติหรือหลังวิกฤต
อืม
หรือผ่านวิกฤตมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราเนี่ยได้ปรับแพลตฟอร์มเราในการทำดิจิทัลเนี่ยนะคะเพื่อเชื่อมต่อออนไลน์ต่อออฟไลน์
อ
นั่นก็คือแปลืว่าถ้าคุณมาซื้อสินค้าออนไลน์
ม
มันต้องได้รับความสะดวก ได้รับความรู้สึกใกล้ชิด เหมือนเราได้ไปซื้อสินค้าออฟไลน์ เรามีรอยการเชื่อมตรงนี้เรียกว่าไร้รอยต่อ
อืม
แบบที่เรียกว่า
ค่ะ
บี โอ เอส เอส หรือ บอส
อืม
แปลว่าคุณซื้อออนไลน์ คุณ ship at shop ได้ buy online ship at shop นะคะ แปลว่าสินค้าที่เป็นเสื้อผ้าเนี่ย บางทีมันต้องมีการจับเนื้อผ้า
อา
มีการเปลี่ยน มีการแก้ไข ต้องได้ลอง ต้องสะดวกไปคืนได้ สะดวกไม่ใช่พอจะคืนแล้วยุ่งยาก ถ้าลูกค้าต้องการแลกเปลี่ยน
ค่ะ
อันเนี้ยเราทำให้เกิดขึ้นเพื่อตอบโจทย์ลูกค้าเลยนะคะ
อื
ข้อสองที่เราทำเนี่ยก็คือเรื่อง
ม
portfolio
ค่ะ
การปรับ product line เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเลย ถ้าเราจะต้องการให้แบรนด์ของเราเนี่ยเคลื่อนอยู่ตลอดเวลาและเป็นที่น่าสนใจเนี่ยผลิตภัณฑ์เราต้องหลากหลาย
อืม
ช่วงหลังโควิดก็ไม่ใช่เน้นแต่เดนิมเราออกมาทั้งที่เป็น sneaker เป็น hoodie แล้วทุกผลิตภัณฑ์ของเราก็มี anti bacteria
อื
เข้ามาเป็นซีรีส์เสริมเพื่อให้คนเน้นเรื่องความปลอดภัย
ม ค่ะ
นะคะนอกจากเราได้ช่องทางแล้ว
เนื่องจากค่ะ
เราได้สินค้าเพิ่ม เราก็ยังทำเรื่อง customer segment ใหม่
อืม
นั่นก็คือเราเนี่ยรักษาฐานลูกค้าเดิม ทำผลิตภัณฑ์ ทำช่องทางการจัดจำหน่าย แล้วเรามาเน้นกลุ่มลูกค้าใหม่ ในยุคของดิจิทัลเนี่ยทำให้เรา tap ลูกค้าที่เป็นลูกค้า millennial ได้เยอะขึ้น เราปล่อยผลิตภัณฑ์ผู้หญิงออกมาทำให้เราเนี่ยเข้าถึงผู้หญิงเข้าถึงกลุ่มคน
ค่ะ
urbanize ในเมืองได้มากขึ้น
ค่ะ
ธุรกิจ retail เนี่ยถ้าเรามีช่องทางดี เรามี product เพิ่ม เรามีลูกค้าฐานลูกค้าฐานใหม่
ค่ะ
มันเป็นตัวกระตุ้นการเติบโตได้เลยนะคะ
อื้อฮือ สุดยอดมาก ๆ เลย แต่ว่าเสียดายเวลามีจำกัดเหลือเกิน แต่ว่าก็ทำให้เราเห็นถึงแนวโน้มการเติบโตในอนาคต ยังไงถ้ามีโอกาสอาจจะขออนุญาตพูดคุยเพิ่มเติมใหม่นะคะ
จะฝากถึงนักลงทุนนิดนึง
ได้ค่ะ ได้เลยค่ะ
นะคะ ในวิกฤตนี้เนี่ยการปรับตัวขององค์กรกับทีมบริหารเนี่ยสำคัญ
อืม
แม็กซ์เนี่ยนะคะเป็นหุ้น defensive stock ซึ่งอยู่ในช่วงที่กำลังเติบโตเป็น growth momentum เรามี
อืม ค่ะ
liquidity ที่ค่อนข้างแข็งแรงทำให้เราใช้ liquidity ในการสร้างโอกาสใหม่ได้ เรามีตรงนี้
อืม
หนึ่งพันห้าร้อย ล้านเลยทำให้เราผ่านวิกฤตโดยไม่ชะงัก จ่ายเงินปันผลมาตลอดตั้งแต่เปิดนะคะรอบนี้
ค่ะ
payout ratio อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดเปอร์เซ็นต์ ปันผลอยู่ที่ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ต่อเนื่องมาตั้งแต่เราเข้าตลาด
อืม
อยากจะบอกว่าสุดท้ายนี้วิกฤตเกิดขึ้นอาจจะเกิดขึ้นอีก แต่เราค่อนข้างมั่นใจว่าเราจะผ่านวิกฤตนี้ได้ และกลยุทธ์ในปี เอฟ วาย ยี่สิบเอ็ด ของเรา ก็คาดการณ์ว่าการเติบโตจะอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
สุดยอดมากเลย
ขอบคุณนะคะ
ขอบพระคุณมากค่ะ แล้วก็วันนี้ราคาหุ้นก็บวกขึ้นมาด้วยค่ะคุณผู้ชม สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับ Mac Group นะคะ ราคาล่าสุดอยู่ที่ เก้าบาทห้าสิบ สตางค์ ก็เป็นอีกหนึ่งท่านนะคะ ผู้บริหารหญิงเก่งที่เข้ามาพลิกโฉมแล้วก็ปรับรูปแบบของ Mac ดูภาพเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเราแทบจำอดีตไม่ได้เลยนะคะ จากภาพของกางเกงยีน แต่ว่าตอนนี้โอ้โหไฉไลมากเลย เน้นกลยุทธ์เรื่องของการเติบโตในรูปแบบของ New Normal ก็คือผ่านการทำดิจิทัลนะคะ การทำออนไลน์ที่เชื่อมกันแบบไร้รอยต่อกับออฟไลน์ฟังแล้วก็ตื่นเต้นไปด้วยนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคำยืนยัน แล้วก็น่าจะทำให้นักลงทุนแล้วก็ผู้ถือหุ้นของแม็กมีความมั่นใจกับการเติบโตได้ในอนาคตค่ะ ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาร่วมสนุกกันในกิจกรรมหุ้นละพันวันละกองเกมทายหุ้นลุ้นสนุกแถมได้ความรู้สักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการกันบ้างนะคะ หุ้นละพันวันละกองเกมทายหุ้นลุ้นสนุกแถมได้ความรู้นะคะ เราก็จะเปิดโอกาสให้คุณผู้ชมได้มีโอกาสร่วมสนุกส่งคำตอบเข้ามาเพื่อลุ้นรับของรางวัลเป็น Fun Gift Card มูลค่า หนึ่งพัน บาทจากบลจ.วันค่ะ วันนี้ก็ไม่ยากเลยนะคะ น่าจะเป็นหุ้นที่ ก็เป็นหุ้นที่ เขาเรียกอะไร popular อยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีความโดดเด่นเรื่องของการจ่ายเงินปันผลนี่ก็แบบใบแบบก่อนเขาเพือกเลยนะคะ วันนี้เป็นกลุ่มอุตสาหกรรมเทคโนโลยีค่ะคุณผู้ชม ทางทีมงานก็ list คำใบ้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูคำใบ้แรกกันเลยค่ะ เขาเป็นธุรกิจที่ลงทุนในโทรคมนาคมนะคะ ก็มีไม่เยอะนะ พอพูดถึงโทรคมนาคมเนี่ยมันก็ชัดเจนประมาณหนึ่ง แต่ว่าก็อาจจะมีความสับสนได้บ้าง เพราะฉะนั้นมาดูคำใบ้ที่สองดีกว่านะคะ โดดเด่นในเรื่องของการจ่ายเงินปันผล ซึ่งก็ต่อเนื่องด้วยนะคะ สามปีติดต่อกัน ข้อสามเนี่ยจะเป็นเฉลยเลยอ่ะคือวัดกันที่ความไวล้วนๆนะคะ บริษัทนี้เป็น holding company นะคะ เพราะว่าเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ใน เอ ไอ เอส มีเพียงหนึ่งเท่านั้นที่จะสามารถถือหุ้นใหญ่ใน เอ ไอ เอส ได้นะคะ คุณผู้ชมส่งคำตอบกันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับผู้ที่โชคดีนะคะ ก็จะได้รับไปเลยค่ะสำหรับ Fun Gift Card มูลค่า หนึ่งพัน บาทจากบลจ.วันนะคะ ก็ภายใต้การดูแลอย่างใกล้ชิดของผู้แนะนำการลงทุนมืออาชีพของบลจ.วันด้วย แล้วก็อย่าลืมค่ะ สแกน คิว อาร์ Code นะคะ แอดไลน์ของบลจ.วันเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารด้านการลงทุนทั้งในและต่างประเทศขึ้น คิว อาร์ Code ให้ที่หน้าจอเรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้ได้ยินเสียงไลน์แบบเด้งแบบรุนแรงมากเลยนะคะ แสดงว่าวันนี้มีคนตอบเข้ามาเยอะ มาเฉลยกันเลยดีกว่าวันนี้ไม่ยากเลยนะคะ ใครตอบถูกก็ได้รับไปเลยสำหรับของรางวัลที่เกริ่นไป และหุ้นละพันวันละกองประจำวันนี้ได้แก่ โอ้ย บริษัท InTouch Holding จำกัดมหาชนนั่นเองค่ะ หุ้น InTouch นะคะ ก็ถือว่าเป็นบริษัทแม่ของ เอ ไอ เอส นะคะ เป็นธุรกิจในลักษณะของ Holding Company ก็คือเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่นะคะใน เอ ไอ เอส นะคะ แล้วก็มีในส่วนของไทยคมด้วยนะคะ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยอาจจะเห็นราคาของเขาก็ไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นัก วันนี้ก็ปรับตัวร่วงลงมา ศูนย์จุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่จริงๆจะว่าไปราคาก็ค่อนข้างแกว่งตัวไซด์เวย์ออกด้านข้างนะคะ ก็โดดเด่นในเรื่องของการจ่ายเงินปันผลถ้าไปดูตอนนี้เนี่ยปันผลของเขาก็จะอยู่ที่ประมาณเกือบๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยิวอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ แสดงความยินดีกับคุณผู้ชมที่ตอบถูกแล้วก็ได้รับรางวัลในวันนี้ไปด้วยนะคะ วันนี้เวลาของรายการเปิดจอรอเทรดลงทุนง่ายๆแค่ปลายนิ้วหมดลงแล้วค่ะ แพรและทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ